สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูของเด็ดเนี่ยสวยมากเลยเพิ่งมาเพิ่งได้ของมานะครับ เป็นเป็นอะไรไปดูกันดีกว่า ว่าเด็ดยังไง นี่นะ <coughs> นี่เลย เป็นจีก้าไฟตั้ง
โอ้โห
แต่งโครเมียมเต็ม
โอ้โห สวยมาก
ตัวนี้แต่งชุดแต่งแท้จากญี่ปุ่นนะเนี่ยด้านหน้าแต่งเต็มเลย แล้วก็กันชนแก้มฝากระโปรง แล้วก็ด้านข้างก็แต่งกาบประตู <coughs> แล้วก็โค้งล้อใต้แคปเนี่ย
หูเงาวับเลยอ่ะ
แต่ง อ่าแต่งเต็มหมดเลย เพิ่งมานะครับ สวยๆ นี่เครื่องแห้งกริบเลยนะครับ ก็ตัวนี้ติดมาเป็นช่วงล่างมันเป็นสิบล้อเพลาตามถุงลม ถ้าใครจะใช้เพลาตามถุงลมก็เมาได้ คันหน้าสิบน็อตตัวนี้มาครบชุด เป็นเกียร์ไฟฟ้า ถ้าใครจะใช้เกียร์ไฟฟ้าก็จะได้สิบสองเกียร์ low high นะครับ แต่ถ้าใครจะใช้เกียร์ธรรมดาก็เปลี่ยนเกียร์ได้ เปลี่ยนเกียร์แล้วก็จัดคันเกียร์สายให้นะครับ ครับ ก็มาสวยๆเพิ่งเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย กลางแดดเลยครับ ร้อนมากตอนนี้ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูครับที่สสอะไรครับ อยู่ศูนย์อะไหล่รังสิตศูนย์ใหม่วงเวียนที่สามนะครับ หรือติดต่อ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส โอ อาร์ เอส โอ อาร์ นะครับ ขอบคุณครับ